คืนสิ้นปี 31 ธันวาคม คืนเขาดาว ก็ยังไงก็มีความสุขดูบอลแล้วก็แหมจิบเจ็บไปเนี่ยช้างเนี่ยแจ๋วที่สุดแล้ว เอ๊ะ แต่พอข้ามปีปั๊บลิเวอร์พูลเตะคืนปีใหม่เจอนิวคาสเซิลว้า ไปสู้อะไรก็ได้พี่จอมนิวคาสเซิลเจอลิเวอร์พูล
ก็
พึ่งไม่ได้เลย
แล้วทำไมต้องทำหน้าเสียทำหน้าแบบเนี้ย
ก็ อยากให้นิวคาสเซิลสู้เขาได้ไงเผื่อ
โอ้ยก็ถ้าเขาเก่งเขาเหมาะสมเราก็อย่าไปขัดขวางอย่าไปอิจฉาอะไรเขา
เอ้าทำไมไป
เราต้องยินดีกับเขา
จริงอะ
เออปีใหม่แล้วปีใหม่เราต้องคิดแบบใหม่
เหรอ ปีใหม่คิดใหม่ทำใหม่
คิดใหม่ทำใหม่นะก็
จะไม่ทักกูสักคำเลยเหรอ
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลยอืม
เอาเหรอ คิดว่าเขาดี
ดีกว่าแล้วก็ดีกว่าพวกเราด้วยเพราะว่า
ก็ต้องปล่อยเขา อืม
ยอดเราจะได้สูงสูง
อ๋อเน้นเรื่องการงานละ
ใช่ไหมอย่าไปขัดใจอย่าไปอะไรมากเราก็
อืมอืม
แหมสมัยเราสมัยพี่วัยรุ่นพี่ก็เห็นมาเยอะแล้วล่ะก็
อืม เป็นไงอ่ะ
อิ่มแล้วไงก็เห็นแมนยูเป็นความสำเร็จแล้วก็มันก็สมบัติผลัดกันชมก็ตอนนี้ก็ต้องไอ้นี่เขาบ้าง
อ๋อความสำเร็จ อืมอืม อ๋อนี่สัจธรรมเลยนะ
สัจธรรม
อ๋อเข้าปีใหม่คิดใหม่แบบเป็นคนใหม่
ก็ไปใหม่ เออ
อืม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 
ปิดกล้องไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรเราตัวประกอบเขา
มันน้อยใจทำไมอ่ะ
กินน้ำช้างไม่มีใครทักไม่เป็นไร
เอาไป
เพื่อนนัดใจก่อนแบตนะ
เอาไปเอาเรากินหน่อยกินใหม่กินใหม่กินใหม่
คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่
เออ
กินอินฟลูเอนเซอร์นะ
เออ
เออ
นี่บอก
เรากินแบบเอนเซอร์เป็นไง
อ๋อโชว์โลโก้
อ๋อโชว์โลโก้โชว์โลโก้
จะเวลาอินฟลูเอนเซอร์เวลามันกินท่าจะแปลกนิดนึง
อยู่บ้านไม่ได้กินอย่างนี้นี่
อยู่บ้านก็จับธรรมดาแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บ้านไม่ได้กิน
อันนี้
อ๋ออ๋อแน่นะ
พี่ดูที่ไหนมาอันนี้
อ๋อเหรอเห็นในเฟซอ่ะ
เออ ไม่ใช่นะของเพื่อน
แน่นะเออโอเค
โอ้ยแม่คอบอลคอช้างคอเดียวกันสนุกจริง
อย่าลืมนะจ๊ะ เพื่อนนัดจัดก่อนแมตช์วันสิ้นปี 31 ธันวาคมนะจ๊ะ มาส่งท้ายปีไปด้วยกันนะ กับรายการของเราบ่ายโมงตรงทุกแพลตฟอร์ม ชื่อเดียวกันหมดเลย สยามสปอร์ต